กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี EP ที่ 243 ค่ะ ประจำเย็นวันศุกร์ที่ 11 เดือนเมษายน พศ 2568 ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกัน 1 ชุดนะคะ 1 ชุดวันนี้มี 20 รายการแบ่งปันพี่ๆที่ 200 บาทจ้ะ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะพี่ๆ 084 ค่ะ 7211933 น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ จ้ะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 ของเย็นวันศุกร์เป็นหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกค่ะ เสมาหลวงพ่อจงนะคะ รายการที่ 1 จ้ะ ต่อไปรายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 หลวงปู่นาคค่ะ ปี 2507 นะคะ ต่อไปรายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 เป็นสมเด็จเก่านะคะ ต่อไปรายการที่ 4 จ้ะ รายการที่ 4 เหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะ ปี 2478 นะคะ หลวงพ่อไปวัดกำแพงค่ะ ต่อไปรายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 พระปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะ ต่อไปรายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 หลวงพ่อเพชรเกาะพะงันค่ะ ต่อไปรายการที่ 7 ค่ะ รายการที่ 7 พระสี่เหลี่ยมประภามณฑลหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ต่อไปรายการที่ 8 จ้ะ รายการที่ 8 พระซุ้มกอค่ะ ต่อไปรายการที่ 9 จ้ะ รายการที่ 9 สมเด็จเก่านะคะ เนื้อหาเก่าๆเลยค่ะพี่ขาเนื้อแตกลายงานะคะ ต่อไปรายการที่10ค่ะ รายการที่10หลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมจ้ะ มาในเลี่ยมพลาสติกนะคะพี่ๆค่ะหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมจ้ะ ปี2516นะคะ รายการที่10ต่อไปเป็นรายการที่11ค่ะ11เป็นเบี้ยแก้เชือกถักเก่านะคะ น้องสุภาก็ไม่ทราบที่นะคะพี่ขา เบี้ยแก้เชือกถักเก่าจะรายการที่11นะคะ200 บาทจะรายการต่อไปรายการที่12ค่ะ12เป็นฉลุหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามจ้ะ ต่อไปรายการที่13ค่ะ13เป็นพระผงสุพรรณค่ะ ต่อไปรายการที่14จ้ะ14เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ200 บาทเช่นกันจ้ะต่อไปรายการที่15ค่ะ15เป็นพระซุ้มกอพิมพ์ขนมเปี๊ยะนะคะ ต่อไปรายการที่16ค่ะ16พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีจ้ะ ต่อไปรายการที่17ค่ะ17เป็นพระหูยานนะคะ พระหูยานเนื้อชินนะคะพี่ค่ะรายการที่17นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่18ค่ะ18เป็นพระปิดตาหลวงพ่อทานะคะ พิมพ์เสียนแหลมสองหน้านะคะ พระปิดตาหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกจ้ะ พิมพ์เสียนแหลมสองหน้านะคะพี่ขา ต่อไปรายการที่19ค่ะ19พระเปิมค่ะ พระเปิมเนื้อดินนะคะพี่ๆค่ะรายการที่19ค่ะ จ้ะ200 บาทเช่นกันนะคะ ต่อไปรายการที่20ค่ะ20เป็นภาพถ่ายหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐจ้ะ หลวงพ่อแดงยานวิลาสนะคะพี่ๆขา ด้านหลังนะคะ ภาพถ่ายหลวงพ่อแดงยานวิลาสค่ะ รายการที่20นะคะพี่ๆขา200 บาทจ้ะครบแล้วทั้ง20รายการนะคะพี่ๆถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์084ค่ะ7211933ย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ084ค่ะ7211933สำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ